ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนครับ พี่น้องครับเป็นยังไงน้อเมื่อคืนลาวพัฒนา สมาชิก พ่อใจดีกระชื่นใจ โชคหมานกันสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลลาว ลาวพัฒนาออก สองเจ็ดสี่เรียกลางหนึ่งสองพี่น้องนะครับกะยินดีปีดากับพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเนาะ พ่อใจดีทั้งช่องพ่อใจดีกับบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังและเสียใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็เข้ามาอยู่สามสองอาจารย์สามอาจารย์สามอาจารย์พี่น้องสามสี่อาจารย์ประมาณ เนาะให้ตรงกันเจ็ดสี่ พี่น้องนะครับเนาะให้ตรงกันเจ็ดสี่ลาวพัฒนาก็ออกสองเจ็ดสี่บนเลขล่างหนึ่งสองพี่น้องกับพี่น้องก็โชคดีมีชัยกันไปสู่ผู้สู่คนเนาะอ่ามาติดตามบัดนี้พี่น้องมาติดตามของ งวดวันที่สิบหกรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่สิบหกเป็นรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ เนาะบามีอีหยังแน่โค้งสุดท้ายพ่อใจดีก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องทบทวนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งพี่น้องเพื่อพี่น้องสิบ่ได้ไปตามหาเจอเนาะพี่น้องเนาะให้เขาไปสรุปโค้งสุดท้ายหลดพี่น้องเนาะสรุปโค้งสุดท้ายว่ามีอาจารย์ใดแน่พี่น้องที่อาจารย์เชื่อมั่นเชื่อใจให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ ติดตามงวดวันที่สิบหกคือมืออื่นนี่พี่น้องเอาไว้ลุ้นกันพี่น้องเอาไปเบิ่งอาจารย์ท่านแรกพี่น้อง รัฐบาลไทยเลขมีที่มาพี่น้องนะครับรัฐบาลไทยเลขมีที่มาเด้อ เลขมีที่มาพี่น้อง ห้าหนึ่งแปด ล่างหกสามพี่น้อง เดี๋ยวเป็น รุ่นกันวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบหกสิงหาว่า เลขมีที่มาสีเข่าหรือสีรุดพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ แคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อมันจะได้มีโชค มีไส้ไปพร้อมๆกันพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาตามต่ออีกหนึ่งท่านหนึ่งอาจารย์พี่น้องอ่ะครับผมเป็นของไผ่ขาดบ่ได้ก็คือพ่อใจดี อันนี้เป็นสูตรล่างพี่น้องอันนี้สูตรล่างเนาะ อันนี้สูตรล่างสูตรล่างพี่น้องเนาะวิ่งล่างสองกับหนึ่งพี่น้องนะครับ วิ่งล่างสองกับหนึ่ง จับคู่ให้กับสองห้าสองหกสองแปด หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดพี่น้องอันนี้คือแนวทางของพ่อใจดีเด้อเอาเป็นพี่น้องผู้ใดมักพ่อใจดีก็แคปพ่อใจดีไว้พี่น้องเอาไว้เบิ่งเป็นพยานหลักฐานงวดต่อไปของวันที่หนึ่งงวดหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งอีกท่านหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางของตาพ่นเป็นงวดแรกได้อพี่น้องเด้อเป็นงวดแรกของเราพี่น้องงวดแรกฝากมาชุดเต็มพี่น้องอ่ะผู้ใดมักชุดเต็มเนาะผู้ใดมักชุดเต็มมักหลักใดสูตรใดอันใดกับพี่น้องกับพิจารณาเอาเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อของพ่อตาพ่นพี่น้องคลิปแรกของเราเนาะถ้าเขาก็ติดตามเราถ้าหลุดก็เอาไหมพี่น้องนะครับแนวทางมีเขามีหลุดได้เสมอพี่น้องเอาแคปหน้าจอตาพ่นไว้พี่น้อง แคปหน้าจอพ่อตาพ่นไว้เด้องวดวันที่สิบหกว่าสิหลุดหรือสิเข้าพี่น้องนะครับ มาตามต่อยายอ้อยพี่น้อง ยายอ้อยนะครับ อันนี้แนวทางยายอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางยายอ้อยพี่น้องใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยพี่น้องค่าขนมหลานมาสั่นว่า เออ ถ้าเขาได้แท้ค่าขนมหวาน เนาะ สามตัวแตกแห้งได้หลายเนาะพี่น้อง นะครับ แนวทางยายอ้อยวิ่งบนล่างหกกับสองพี่น้อง จับคู่ให้สามหกแปด หกสองห้าพี่น้อง นะครับมั่นใจคือสิมั่นใจหกสองห้า เบิ่งส่งสีเดียวกัน จับคู่หกสามหกห้าหกแปดและหกเก้า สองสามสองห้าสองหกสองเก้าพี่น้องแนวทางของยายอ้อยได้พี่น้องเด้อ ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อ ไปเป็นพยานหลักฐานงวดต่อไปว่าสีเขาหรือสีรถพี่น้องครับผมแคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอใจดีน้ำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแค่ โค้งสุดท้ายของวันที่สิบหกสิงหาพี่น้องมาตามต่ออาจารย์ต่อไปพี่น้อง อาจารย์ต่อไปคือแนวทางของพ่อน้อยชุดสามตัวโบโท ชุดสามตัวพี่น้องชุดสามตัวของเราเด้อพี่น้องเด้อของพ่อน้อยก็เป็นชุดแรก ของเรา เนาะ ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้อง ศูนย์ ศูนย์ สามห้า ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสามหนึ่ง สองสามหก เก้าสามสาม เก้าหนึ่งเจ็ด สี่สามเจ็ดสี่หนึ่งห้า แปดหนึ่งหก แปดสามหนึ่งพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทาง ของพ่อน้อย เป็นคลิปแรกพี่น้อยเอ่อพี่น้อง เป็นคลิปแรกเด้อฝาก ไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอแล้วกดติดตามกดกด subscribe ไว้ด้วยพี่น้องนะ เอาไปพิจารณากันงวดต่อไปพี่น้องครับผม มาเบิ่งต่อไปพี่น้อง ขาดบ่ได้พี่น้องขาดบ่ได้แท้ๆเด้อพี่น้องเด้อขาดบ่ได้แท้ๆพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็แตกพี่น้องแตกกันสามงวด ติดติดกันเลยพี่น้องนะครับสี่ไหม เออแตกสามงวดติดกันเลยพี่น้องมาแปดสี่มาสี่แปดแล้วก็มาเจ็ดสี่เมื่อคืนนี่เนาะขาดไม่ได้คือแนวทางปูมงคลพี่น้องให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูมงคลให้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องกดหลายๆพี่น้องให้กดเป็นหมื่นนะพี่น้องเอ้ย เออให้กดเป็นหมื่นนะ นะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับแนวทางปูมงคลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่แตกเลยพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้เอาแนวทางปูมงคลของวันที่สิบหกสิงหาแนวทางปูมงคลวิ่งบนล่างแปดกับเจ็ดวาสันพี่น้องเอา แปดกับเจ็ดปูมงคลจับคู่ให้มีอย่างแน่พี่น้อง แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดห้าและแปดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าและเจ็ดเก้าพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องแคปหน้าจอของปูมงคลไว้พี่น้อง เลขปูบ่ธรรมดาพี่น้องแตกมาสามสี่งวดติดกันเลขลาวพี่น้องเลขไทยบ่รู้ว่าสิเป็นจังไดให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งเด้อ นี่คือแนวทางปูมงคล นะครับเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี ติดตามปูมงคลไปพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง สิได้ร่ำรวย ไปกับปูมงคลเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ต่อไปพี่น้อง ต่อไปพี่น้องอีกหนึ่งท่านหนึ่งอาจารย์พี่น้อง ปูฤาษีเฮาพี่น้อง ปูฤาษีเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ปูฤาษี ปูฤาษีพี่น้อง บนล่างห้าพี่น้องฟันให้เจ็ดห้าเลยพี่น้องนะครับบนเจ็ดห้าล่างห้าสองกับห้าสามได้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วได้พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดี นำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะมืออื่นก็ออกแล้วพ่อใจดีเอามานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องได้เห็นกันจะๆให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้พี่น้องสิได้รู้ว่าอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดเนาะพี่น้องเนาะอ่าต่อไปพี่น้อง ต่อไปกับชุดพิเศษของพ่อใจดีพี่น้องชุดพิเศษเด้อแปดกับเก้าพี่น้องชุดพิเศษแปดกับเก้า วิ่งบนแปดกับเก้าพี่น้อง จับคู่ให้เก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดพี่น้องแปดสองแปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าพี่น้องนะครับเอาพี่น้องถ้าผู้ใดเป็นแฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใจดีนั่นไม่ได้พี่น้องเด้อให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปพี่น้อง รัฐบาลไทยปู่ทองพี่น้องรัฐบาลไทยปู่ทองพี่น้อง ปู่ทองนี่ก็สงสัยเป็นคลิปแรกพี่น้องปู่ทอง คลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปแรกของปู่ทองวิ่งบนล่างหกกับห้าพี่น้อง จับคู่ให้หกสามหกห้าหกเจ็ด หกเก้า ห้าสามห้าห้าห้าเจ็ดและห้าเก้าพี่น้อง ฟันให้สามตัว เม็ดเดียวสี่หกเจ็ดพี่น้องนะครับน่าสนใจอยู่พี่น้องสวยงาม น่าสนใจพี่น้อง นะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่ทองไว้พี่น้องเป็นคลิปแรกของเพิ่นเด้อ นะครับเป็นคลิปแรกของเพิ่นให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันนะครับเนาะ เอาจังได้กับฝากปู่ทองไว้น้ำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกเจ็ดขอให้เข่าขอให้แตกขอให้ปังๆเด้อปู่ทองเลยพี่น้อง เอฟ ซี เฮาสิได้มีความหวังสิได้ร่ำได้รวยเบิดหนี้เบิดสิน เอาพี่น้องรัฐบาลไทยพ่อใจดีพี่น้องรัฐบาลไทยพ่อใจดีฟันหกเด้อพี่น้องเด้อ ฟันหกเม็ดเดียวจับคู่ให้หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามพี่น้องเลขสามตัวให้ห้าหกสองห้าหกสามเด้อ แคปหน้าจอพ่อใจดีไว้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิบหกสิงหาจะได้รู้ว่าเข่าหรือหลุดพี่น้องอ่ะ ตามต่อพี่น้องตามต่อ ตามต่อปูแนวทางปูสี่หนึ่งเด้อ มาแล้วพี่น้องแนวทางปูสี่หนึ่งสิเข่าหรือสิหลุดอีกพี่น้องนะครับ วันที่สิบหกสิงหาแนวทางปู สี่หนึ่งพี่น้องปูสี่หนึ่งเด้อวิ่งบนหกเม็ดเดียวจับคู่ให้สองศูนย์สองห้าสองหกและสองแปดพี่น้อง วิ่งล่างเจ็ดพี่น้องวิ่งล่างเจ็ดเด้อ วิ่งล่างเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าและเจ็ดศูนย์นะครับ นะครับเนาะ นี่แหละครับแนวทางของ ปูท่องพี่น้องอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายของวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ต้อนน้อง ซ้ำนี่แหละพี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีน้ำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ